ไม่รู้ว่ามันจะคว่ำยังไงครับอยู่เฉยๆก็คว่ำครับ รีวิวช่วงล่าง โอ้ยรู้นะคว่ำยังไง มันจะเหลือสักชิ้นไหมครับ ในการเอาดินใส่ด้วยครับ สภาพดีครับสภาพดี <laughs> ซื้อต่อ ต่อไหน ไอ้นุก ยางแบนครับสงสัยต้องเติมลมก็ขี่ได้แล้วครับรถตัดตักกันนี่ เออต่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 อ เชี่ย ฮะ กอกอหลังเข้าออกไปเลย กอขึ้นเลยนะ
บอกเนี่ย
อ่ะกลับบ้านเติมเติมลมยางไอ้ขี้ได้แล้ววะ นะ ลมลมยางมันหัวซื้อ
รุ่นนี้ยาวไปขี้เหรอ
กอหลังคามันน่าสิบ่นี่หรอกกอไปรถ
มันนี่สมดุลมาวะ
สภาพนี้สภาพ
บัวมันติดช่วงน้ำหนักได้อันสมดุลมาเลยก้อนนี้เนาะ
แมนแมน กอหลังคา
ไปดักกันเลยมันแล้วเดี๋ยว วิ่งเยี่ยมไปเลย
เวียงไปเลย
มันดีว่าโต
อ่า เฮ้ยสูงหลาย ก็
ไม่ได้ไม่ได้เหรอ
คิว
ไอ้บอก ไอ้กาพาด
อ่าไอ้นุกลองสั่งน้ำหนักเบิ้ง ลองสั่งน้ำหนักเบิ้ง
ฮะ
ลองสั่งน้ำหนักเบิ้ง
นี่โหลดอ่ะ โอ้ยกี่งานเยอะ
พี่ครับ
ปิดปิดปิด วิดีโอวิดีโอ อีกอีก กินได้กินได้ นี่ดึงลงยาวแล้ว ทำนี่เหรอ อีกอีกอีก
ตรงนี้นะ เบิ้งหมอแบตน้ำเดินตามหมอแบตรถตักรถขึ้นเลยนะ
อีกอีก อีก
ประมาณนี้ละ
พอพอพอ
เนี่ยคนโทรมา
เก็บรถพอดีวะ
<laughs> ไปเลยเด้อ
โอ้ยลงมาแต่
อ่ะ ไปนะ
ไปพร้อมกันปะ
ไป
ออกมาดิ
ฮะ
ออกมาดิ
อ่ะไปไปบ้อมกันล่ะ